เอาเป็นว่าเรื่องสองปมสำคัญครับสองปมร้อนที่อยู่ในความสนใจของผู้คนเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นไฟร้อนที่รัฐบาลจะต้องเผชิญให้ได้นะครับ เรื่องหนึ่ง เราเริ่มต้นจากเรื่องประเด็นเกี่ยวข้องกับการปรับคณะรัฐมนตรีครับ ชัดเจนท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลนี่ ก็คงจะสนับสนุนพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยให้เดินหน้ายื้อ เดินหน้าไปต่อครับ แต่ว่าก็ต้องเจอกับเรื่องต่อรองทางการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นละครับ นี่เป็นผลพวงจากที่พรรคภูมิใจไทยถอนยวงออกไปครับ ถอนยวงออกไปทำให้เสียงสนับสนุนของ พรรคร่วมรัฐบาลณปัจจุบัน อยู่ที่ประมาณ261เสียงครับจากทั้งหมดที่มีสสในสภาเนี่ย495นั่นเท่ากับว่าจำนวนที่เหลืออยู่ตอนนี้เกินกว่ากึ่งหนึ่งอยู่ประมาณ 13-14 เสียงเท่านั้นเองครับ 13-14 เสียงถ้าในทางทฤษฎีโอ้โหมันเยอะพอสมควรนะครับ แต่สำหรับการเมืองในบ้านเรานี่เสียงปริ่มน้ำของแท้ครับ ถ้าจะเข้าไปทดสอบโดยที่ไม่มีแผนในการรับมืออันนี้อันตรายอย่างยิ่งครับ ครั้นจะไปคาดหวังนะครับว่าจะไปได้เสียงจากพรรคฝ่ายค้านมาร่วม ด้านหนึ่งก็คงไม่อยากได้พรรคมาเติมนะครับ อีกด้านหนึ่งทั้งพรรคประชาชนและพรรคพลังประชารัฐประกาศชัดเจนครับเมื่อวานนี้ไม่ร่วมรัฐบาลครับ ถ้าจะดึงมาได้ก็อาจจะบางส่วนนะครับของพรรคเล็กๆอย่างเช่นพรรคไทยสร้างไทยไม่รู้จะได้สักกี่คนนะครับ หรืออาจจะไปได้สสงูเห่านะครับจากพรรคประชาชนหรือพรรคพลังประชารัฐมาได้บ้าง แต่ก็จะดึงมาได้เป็นกรณีกรณีครับ เพราะว่าท่าทีของพรรคต้นสังกัดนี่จะไม่ขับออกครับจะดองยาวครับ ขณะเดียวกันนะครับ ยังต้องไปเจอกับท่าทีนะครับที่ดูจะมีเงื่อนไขจากพรรคร่วมรัฐบาลอย่างชัดเจนครับ เมื่อวานนี้พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคนั้นกำหนดการอย่างพร้อมเพรียงครับจะมีการประชุมประกาศจุดยืนในสถานการณ์การเมืองที่ตีบตันแบบนี้ครับ แล้วสุดท้ายเราก็ได้เห็นครับทุกพรรคร่วมรัฐบาลนี่ประสานเสียงตรงกันเลยนะครับ ว่ายังคงพร้อมให้การสนับสนุนรัฐบาลของนางสาวแพทองธารให้เดินหน้าต่อไปนะครับ ชนิดที่กูรูทางการเมืองหรือคอการเมืองโดยทั่วไปไม่ต้องไปลุ้นเลยครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าผลมันจะออกมาแบบนี้ เพียงแต่ว่าดูจะมีเงื่อนไขสอดแทรกขั้นอยู่ตรงกลางเข้ามาพอสมควรนะครับ เพราะรู้ดีว่าพรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยไม่มีทางเลือกอย่างอื่นครับ เพราะฉะนั้นมติของหลายพรรคที่ออกมาเมื่อวานนี้จับตาดูให้ดีนะครับ มันมีนัยยะอยู่ในที ตั้งแต่พรรครวมไทยสร้างชาติที่มีข่าวว่าจะเสนอให้มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีครับ จากคุณแพทองธารไปเป็นอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกอีกหนึ่งคนของพรรคเพื่อไทยที่ยังเหลืออยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นไปได้ครับแอบจะหวังลึกๆอยู่นะครับในการที่จะผลักดันคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคและเป็นหนึ่งในสองแคนดิเดตจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้ขยับขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันครับนี่เป็นความคาดหวัง ขณะที่ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ครับเมื่อวานเรายังคงได้เห็นท่าทีการแทงกักอยู่ในทีครับ บอกว่ายังไม่ชัดเดี๋ยวจะส่งหัวหน้าพรรคไปคุยกับแกนนำรัฐบาลก่อนครับ ไม่ได้แตกต่างไปจากมติของพรรคชาติไทยพัฒนาครับที่บอกจะส่งหัวหน้าพรรคไปคุยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในมุมของกูรูทางการเมืองก็ออกมาตั้งข้อสังเกตครับว่าก็คงจะไม่แคล้วเรื่องของการไปเจรจาขอปรับเปลี่ยนกระทรวงขอกระทรวงที่มันเข้มข้นกว่านี้หน่อย หรือไม่ก็ขอโควต้ารัฐมนตรีเพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้มีเพียงแค่คนที่กล้าออกมาประกาศจุดยืนขอเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาลต่อครับคุณสรรเพชรบุญญามณี นี่เป็นสสในกลุ่มของนายหัวชวนหลีกภัยนะครับ นี่ประกาศชัดเจนไม่สนับสนุนนะครับ ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆนะครับรวมไปก็ตั้งถึงพรรคเพื่อไทยเองครับก็คงจะแอบหวังลึกๆนะครับว่ายังไงเสียได้เกลี่ยเก้าอี้รัฐมนตรีเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ เพราะการออกไปของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ได้ออกไปตัวเปล่าครับแต่ทิ้งเก้าอี้รัฐมนตรีให้ยั่วน้ำลายไว้ถึง8ตัวครับ นี่ยังไม่นับรวมอีกหนึ่งตัวที่เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยครับ สามารถที่จะนำมาเกลี่ยนำมาจัดสรรในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลือกันอยู่ครับ เอาละสิ่งที่เราพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับด้านหนึ่งอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้หัวจะปวดเพิ่มมากขึ้น แต่เป็นคนทั่วไปครับไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงครับ แกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยคงไม่มีปัญหาหรอกครับในการที่จะรับมือกับเรื่องนี้หรือแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลที่ยื่นเงื่อนไขนู่นนั่นนี่ครับสุดท้ายก็ต้องยอมรับเงื่อนไขในท้ายที่สุดครับ เพราะสำหรับพรรคเพื่อไทยนี่เป็นทางเดียวครับในการที่จะรักษาอำนาจรักษาความเป็นรัฐบาลเอาไว้ครับ ก็จะต้องหาทางยื้อเวลาออกไปให้นานที่สุดครับ ยื้อออกไปเพื่ออะไร เพื่อให้เรื่องสำคัญสำคัญมันผ่านไปให้เรียบร้อยก่อน หนึ่งงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ให้ผ่านสภาไป 2 พรบ Entertainment Complex ครับที่มุ่งหวังเรื่องรายได้หลายหมื่นล้านจนกระทั่งถึงแสนล้านเนี่ย ให้ผ่านหรืออย่างน้อยมาคาอยู่ในสภาเอาไว้ก่อนครับ นอกจากนี้ครับเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายผู้นำเหล่าทัพ แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยครับแต่งตั้งผู้ว่า เตรียมพร้อมสำหรับการนับถอยหลังเข้าสู่ศึกเลือกตั้ง ในสมัยหน้า และก็ยังมีเรื่องของการเจรจาภาษีกับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับ ให้มันออกมาชัดเจนก่อนว่าจะเป็นอย่างไรครับ จากนั้นก็นับเวลาถอยหลังสู่ของการยุบสภาครับอาจจะเป็นต้นปีหน้าหรืออาจจะเป็นกลางปีหน้าครับ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับในระหว่างนั้นเพราะว่ารัฐบาลนี่ถ้าเสียงปริ่มน้ำหรือว่ายังมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพเนี่ยก็จะหวังอยู่ยาวนั้นก็คงจะเป็นเรื่องยากครับ อันนี้เป็นเรื่องของการปรับครม.ส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นปมร้อนเช่นเดียวกันครับก็คือเรื่องคลิปเสียงของนายกรัฐมนตรี ที่มีการพูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนนะครับ นี่ฮะ เมื่อวานนี้เราได้เห็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนครับก็คือทางรัฐบาลนั้นเอาหลังพิงกองทัพครับ หลังจากที่ได้มีการเรียกหารือนะครับหน่วยงานด้านความมั่นคงและผู้บัญชาการเหล่าทัพเป็นกรณีพิเศษนะครับ หลังการเรียกประชุมระหว่างที่นายกรัฐมนตรีจะมายืนแถลงเราก็ได้เห็นครับ แถวที่สองเนี่ยก็คือเต็มไปด้วยผู้นำเหล่าทัพครับ รวมทั้งตัวแทนของผู้นำเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ ยืนประกบอยู่แถวที่สองครับ นี่มันเป็นนัยยะที่ต้องการที่จะสื่อความหมายความสัมพันธ์ อะไรหลายอย่างครับที่เป็นประเด็นสำคัญ เมื่อวานนี้ในระหว่างการแถลงมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ 2-3 เรื่องครับหนึ่งนายกย้ำคำว่าขออภัย ขออภัยประชาชนขออภัยแม่ทัพภาคที่2หลายครั้งนะครับ บอกว่าการนำคลิปเสียงมาเผยแพร่มันเป็นเรื่องไม่เหมาะสมมันเป็นเรื่องขาดมารยาทมันเป็นเรื่องการสนทนาส่วนตัวใช้โทรศัพท์ก็โทรศัพท์ส่วนตัวครับ สองก็คือย้ำสัมพันธภาพระหว่างรัฐบาลกับทหารและผู้นำในกองทัพนะครับ บอกว่าได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจกันเรียบร้อยเคลียร์กันเรียบร้อยกับท่านแม่ทัพภาค2นะครับก็คือพลโทบุญสินพาดกลาง รวมทั้งผู้นำเหล่าทัพ คุยกันเคลียร์กันจบเรียบร้อยกรณีมีการพูดพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่2ในระหว่างการสนทนากับสมเด็จฮุนเซน ที่สำคัญย้ำบอกว่านี่มันเป็นเพียงแค่เทคนิคในการสื่อสาร หลายคนก็งงครับว่ามันเป็นเทคนิคอะไรเรื่องของการสื่อสารทำไมต้องพาดพิงต้องไปด้อยค่าคนของเรากันเองครับ สิ่งสำคัญก็บอกว่ามันเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของประเทศชาติ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภัยคุกคามเล็กๆส่วนตัวครับ แล้วก็บอกว่านี่มันเป็นความเห็นตรงกันระหว่างรัฐบาลกับทางกองทัพในการที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติ แล้วก็บอกว่ารัฐบาลยินดีสนับสนุนกองทัพนะครับทุกรูปแบบ ขอให้กองทัพแจ้งมาครับยินดีที่จะให้การสนับสนุน นี่คือสิ่งที่มาจากถ้อยแถลงเมื่อวานนี้ครับ สะท้อนนัยยะอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ครับ บอกว่ารัฐบาลกับกองทัพเป็นหนึ่งเดียวอยู่ฝ่ายเดียวกันไม่ได้อยู่ฝ่ายตรงข้ามเหมือนกับตอนที่สนทนากับทางสมเด็จฮุนเซนครับ เป็นการเอาหลังพิงกองทัพในช่วงจังหวะเวลาที่ทหารและกองทัพกำลังได้รับเสียงสนับสนุนชื่นชมจากประชาชนนะครับในเรื่องของจุดยืน ต่อข้อพิพาทชายแดน นะครับมีคนสนับสนุนมีพระสงฆ์องค์เจ้านะฮะเรียกได้ว่ายืนอยู่สนับสนุนฝ่ายกองทัพขณะที่ฝ่ายรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาปรากฏว่าได้รับทัวร์ลงแทนนะครับ กูรูทางการเมืองเนี่ย หลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับเมื่อวานนี้นายกเลี่ยงที่จะใช้คำว่าขอโทษแต่ใช้คำว่าขออภัยไปหลายรอบ อย่างที่บอกครับนี่เป็นคำที่นักการเมืองมักจะพยายามเลี่ยงครับ เพราะถ้าเกิดว่าพูดขอโทษเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าตัวเองนั้นได้ทำผิดจริงครับพอทำผิดจริงก็ต้องออกมาขอโทษครับ การใช้หลังพิง กองทัพนะครับเมื่อวานนี้มันเกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลาที่ในโลกโซเชียลผู้คนกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ ขณะเดียวกันก็มีการรวมตัวนะครับมีการระดมกลุ่มผู้ชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาล ของกลุ่มคปท.และพันธมิตรครับ นี่จะลากยาวถึง 24 มิถุนายนทำไมต้องเป็น 24 มิถุนายนคือวันครบรอบ วันอภิวัตสยามครับ 2475 24 มิถุนายนมันมีความหมายทางการเมืองสอดแทรกอยู่ ขณะเดียวกันครับกลุ่มพันธมิตรที่นำโดยคุณสนธิแล้วก็ปรากฏออกมาเนี่ยรายชื่อแต่ละคนเนี่ยเป็นนักเคลื่อนไหวระดับอาวุโสทั้งสิ้นครับ ก็มีการนัดหมาย พบปะแล้วก็เตรียมขยับขับเคลื่อนวันนี้ครับที่โรงแรมมนเทียนนะครับ ส่วนตัวนายกครับกำหนดการวันนี้สำคัญอย่างยิ่งครับจะไปที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ภารกิจหนึ่งก็คือจะไปให้กำลังใจไปตรวจเยี่ยมทหารหาญที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่และก็จะพบปะกับประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนด้วยครับ แต่ภารกิจอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันก็คือวันนี้ จะได้มีโอกาสพบกับทางพลโทบุญสินนะครับแม่ทัพภาคที่2ในระหว่างการลงพื้นที่ก็เข้าใจว่าท่านก็คงจะมารอต้อนรับครับ นายทหารคนนี้ก็ต้องบอกว่ามีจุดยืนที่ชัดเจนแน่วแน่ เป็นคนที่ออกมาประกาศตั้งแต่วันแรกครับที่มีปัญหาการลุกเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทย บอกว่าทหารกัมพูชาละเมิด MOU ล้ำเส้นเข้ามา ขุดคูเพาะนะครับคูเด็ดนะฮะรวมทั้งพยายามที่จะตั้งฐานที่มั่นในฝั่งประเทศไทยไม่ต่ำกว่า2ครั้ง ประกาศทหารพร้อมที่จะรับมือถ้าจะเข้ามายึดพื้นที่ตรงนี้ต้องมาดวลกันก่อนครับนี่คือคำพูดของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นนะฮะในตัวของท่านนั้นมีอยู่เต็มร้อยครับ นายกรัฐมนตรีก็คงอยากจะหวังในการที่จะเอ่ยปากขอโทษอย่างเป็นทางการต่อหน้านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการโทรศัพท์ขอโทษขอโพยนะฮะผ่านทางโทรศัพท์นะครับ และตัวท่านเองก็ได้แสดงความเป็นผู้ใหญ่ครับ ออกมา ตอกย้ำบอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรครับในสิ่งที่นายกรัฐมนตรีไปพูดพาดพิงระหว่างพูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนนะครับ แต่ว่าไปพูดด้อยค่าคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะครับให้กับคนที่เป็นผู้นำของประเทศคู่กรณีฟังนะครับ นี่มันจึงเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่เข้าใจว่าวันนี้สื่อที่ติดตามไปครับ คงชัดเจนนะครับเดี๋ยวต้องรอดูการพบปะกันระหว่างสองคนนี้ที่สำคัญดูสีหน้าท่าทางนะครับของนายกพอเจอกับแม่ทัพภาคที่สองหลังจากที่ไปด้อยค่าท่านนะครับขออภัยที่ใช้คำนี้นะครับ
ครับพี่ประจักษ์เท่ากับตอนนี้นายกมี3โจทย์โจทย์ชายแดนโจทย์ที่ต้องสานสัมพันธ์กับกองทัพโจทย์ที่ต้องดึงเอาพรรคร่วมที่เหลืออยู่ไม่ให้หนีไปไหนไพ่ในมือเนี่ยที่มองเห็นก็จะมีเก้าอี้รัฐมนตรี8ที่นั่งที่ภูมิใจไทยทิ้งไว้ นอกนั้นมีไพ่ทีเด็ดอะไรอีกไหมครับที่พรรคเพื่อไทยมี
ที่จริงเนี่ยในส่วนของทางรัฐบาลนะกรณีของกองทัพก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าทางกองทัพนั้นก็ ต้องทำหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยแล้วก็ พื้นแผ่นดินนอกเหนือจากการรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแต่ว่ากรณีของทางรัฐบาลเนี่ยมันไม่มีทางเลือกอย่างอื่นครับตอนนี้นะถ้าหวังจะอยู่ในอำนาจหวังที่จะอยู่ในซีกฝ่ายรัฐบาลต่อไปมันต้องยื้อจนถึงที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็นรายกรณีไปมีอะไรก็มาแก้กันมีอะไรก็แก้กันเหมือนกับกรณีที่เกิดขึ้นกับคลิปเสียงของสมเด็จฮุนเซนนี่แหละครับ
ครับขอบคุณครับที่